ผมอยากจะอยู่ใน จุดนี้ให้แบบว่าไปได้ยืนยาวแล้วกันอยากจะมีแบบว่าคนคอยสนับสนุนอยากจะแบบว่าเป็นที่รักของทุกคนไป นานๆครับ
ใช่อ่าถ้า ถ้าเป็นแบบที่วินนี่บอกอ่าผมว่าผมก็ใช่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าคือพอพอเราได้อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยเราพอมีคนคอยสนับสนุนเราคอยแบบว่าเชียร์เราอยู่นะครับเราก็รู้สึกว่าอยากอยากทำงานให้มันดีอะครับแล้วก็แล้วก็อยาก คืออยากตั้งใจแล้วก็ตั้งใจต่อไปเรื่อยๆครับใช่อยากอยากจะอยู่ตรงนี้ให้ได้นานๆเหมือนกันครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแต่ว่าจะอยู่ให้ได้นานๆเนี่ยมันก็มีหลายองค์ประกอบใช่ไหมอ่ะหนึ่งเลยความสามารถเนาะการวางตัวทุกอย่างครับก็รู้สึกว่าเออเราต้องตั้งใจทำมันไม่ดีครับ ตั้งแต่ตอนนั้นม หก จนตอนนี้ใกล้เรียนจบแล้วครับปีสี่ใช่ก็ก็รู้สึกว่าทุกอย่างก็เหมือนเราเดินขึ้นบันไดครับก็ค่อยๆเดินขึ้นมาเรื่อยๆครับก็ก็ยังรู้สึกสนุกกับมันเหมือนเดิมนะครับใช่รู้สึกว่ายังอยากทำอะไรอีกหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งแสดงหรือว่าจะเป็นการร้องเพลงใช่ครับก็ยังสนุกกับทุกอย่างยังยังรู้สึกว่าตัวเองอะยังแบบอยากทำอีกหลายๆอย่างเลยครับ
เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าเราได้ประสบการณ์อีกเพิ่มหลายๆอย่างดีกว่าเราได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมก็เริ่ม เหมือนพอเข้ามาเข้ามาเริ่มทำงานใช่ไหมตอนนั้นก็เหมือนที่สตางค์พูดเลยคือมันเหมือนค่อยๆขึ้นบันไดค่อยๆแบบว่าก้าวขึ้นไปเรื่อยๆในตำแหน่งที่แบบว่าเออมันท้าทายเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็รู้สึก ดีใจที่ที่ตัวเองได้อยู่ตรงนี้ครับผมแล้ว
จากคนที่ไม่กล้าพูดไม่กล้าสบตาคนแบบว่าขี้อายมากๆกลัวที่ที่คนเยอะอะไรเงี้ยจนตอนนี้แบบว่าโอ้โห <laughs> ได้มาจับว่าด้วยการทำงานตรงนี้ต้องเจอทุกคนนะต้องพูดต้องสื่อสารก็รู้สึกว่าเออตัวเองแบบพัฒนาตัวเองมาในทางที่ดีขึ้นเยอะครับแล้วก็ด้วยการมาทำงานตรงนี้ครับรู้สึกว่าได้แบบความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนาะได้ประสบการณ์หลายๆอย่างเลยครับ
ผมก็แบบว่า ก็ยังตอบตัวเองไม่ได้แต่ว่าก็ เป้าหมายของผมก็คือต้องการที่จะแบบว่าเก่งไปเรื่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไป ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดีครับผม
ผมน่าจะเข้าก่อนนะวินนี่วินนี่เข้าตามมาน่าจะเป็นแบบหลักเดือนเนาะแบบว่าหมายถึงว่าไม่ถึงปีเนาะ
เท่าก่อน น่าจะน่าจะน่าจะ
ค่อยเข้าตามมาทีหลังเจอเจอกันตอนนั้นรายการถ่ายรายการกับยายปอมแปม ใช่ครับแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คุยกันเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้จักกันเลยตอนนั้นเล่นซีรีส์เรื่องแรกด้วยกันครับชื่อเรื่องว่าปลาบนฟ้าครับเล่นกับปอนภูวินเหมือนกันครับเมื่อสามปีที่แล้วแล้วก็ไปรู้จักกันตอนนั้นก็เริ่มสนิทกันจากการเวิร์กช็อปใช่แล้วก็แบบว่าต้องเจอกันบ่อยๆก็ได้สนิทกันขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ไม่เคยคิดนะว่าจะได้มาเล่นคู่กัน
ผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันคือเหมือนตอนแรกก็แบบว่าคิดว่าแบบเออเราเราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันเราก็ไม่ผมไม่ได้คิดเหมือนกันว่าแบบว่าเราจะแบบว่ามาได้เล่นแบบว่าคู่กันอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนั้นดูนิ่งๆครับดูแบบเออผมตอนนั้นผมอยู่กับเจมีไนน์ครับ ยังแซวเลยคือผมรู้จักกับเจมีไนน์รายการไปออกสามคนตอนนั้นมีผมมีเจมีไนน์แล้วก็มีวินนี่คือผมเนี่ยซีกันอยู่แล้วกับเจมีไนน์คนนี้เอ้ยใครวะเข้ามาใหม่เออแล้วเขาก็ดูนิ่งๆดูแบบเอ้ยผมยังแซวอยู่กับเจมีไนน์เอ้ยพี่คงง่วงหรือเปล่าวะอะไรเออนิ่งๆตาตีๆไงใช่ก็แบบยังคิดว่าแบบเอ้ยไม่พูดไม่จาเลยเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
คือรายการเนี้ยผมจำไม่ได้ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นรายการ
ชื่อทอกระเทยไง
ยาย ยายแบบที่จับคนจับผู้เล่นอะไรปะที่อยู่ในหอประชุมเออแต่ตอนนั้นผมยังไม่ได้สังเกตใครเลยอ่าแต่ว่าพอเจอสตางค์จริงก็เป็นคนที่แบบว่านิสัยดีคนหนึ่งเป็นคนที่แบบแบบว่าดู
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ดูแบบคุยง่ายอะไรเงี้ยครับดูคุยง่ายใช้คำนี้เลยดีกว่าคุยง่ายแบบว่าก็ยังยังไม่ได้แบบว่าสนิทยังไม่ได้อะไรก็คุยคุยได้อะไรเงี้ยครับ
ผมก็เป็นปกตินะก็คือด้วยความที่แบบว่าเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็เลยไม่ไม่ได้ปรับหรือว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเราก็อยู่กันเราก็อยู่กันปกติเลยครับใช่ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าต้องปรับอะไรเนาะ
ครับ
เพราะว่าด้วยความแบบรู้จักกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็พอมาทำงานร่วมกันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรคอยตักเตือนกันคอยสนับสนุนกันให้แบบว่าดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คือผมอ่ะแบบมีหลายครั้งที่แบบผมพลาดเลยครับสตางค์ก็จะเป็นคนที่คอยแบบว่าคอยพุชขึ้นมาคอยแบบว่าอ่าคอยบอกคอยอะไรอย่างเงี้ยครับคอยเตือนแบบว่าอันไหนที่อันไหนที่แบบว่าอยากให้พัฒนาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะช่วยบอก
ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่อ่าพยายามขึ้นมากมากขึ้นเรื่อยๆครับใช่เห็นตรงนี้เขาแบบว่าเขาตั้งใจมากขึ้นเรื่อยๆเวลาเห็นเราคือพอเวลาผมเห็นคนตั้งใจอะผมชอบใช่ผมชอบเชียร์ครับคนที่ตั้งใจมากๆใช่ตกใจครับตอนแรกคือความจริงอะแฮชแท็กนี้มามีมาตั้งแต่ปลาบนฟ้าแล้วนะปลาบนฟ้า
ของบนฟ้า
อี พี สุดท้ายอะครับใช่แล้วผมจำได้ว่าเป็นซีนที่ผมแค่ยืนข้างกันอะแล้วก็คุยกันซุบซิบซุบซิบอะใช่แล้วแฮชแท็กก็พุ่งขึ้นมาตอนนั้นเหมือนว่าพวกผมก็แค่รู้กันเองครับแต่ทางผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้รับรู้นะครับว่าว่ามันมีแฮชแท็กนี้ขึ้นมาอะไรมากมายใช่ไหมแล้วก็มาในแฟนผมเป็นประธานนักเรียนใช่ครับก็ต้องพี่อู๋แหละเนาะพี่อู๋พุ่มกับแฟนผมเป็นประธานเลยก็เหมือนว่า
ให้โอกาส
ใช่แล้วก็คือตอนแรกอ่ะไม่มีด้วยซ้ำครับคือว่าจะเป็นจะเป็นแค่เจมีไนน์โฟร์ทเลยนะในในแฟนในประธานนักเรียนเนาะแต่ว่าพอเวิร์กช็อปไปเวิร์กช็อปมาเขาบอกว่าเออมันมีเคมีอะไรบางอย่างที่ที่มันแปลกใหม่ดีแล้วมันน่าสนใจเขาก็เลยลองดูฮะ
สุดท้ายแบบว่าผลตอบรับคือแฟนๆชอบแบบว่าผู้ใหญ่เขาแบบว่าผู้ใหญ่เขาก็แบบว่าเห็นด้วยอะไรเงี้ยผมก็ดีใจที่แบบเออมันออกมาดีอะไรเงี้ยครับ เป็นวงการที่แบบว่ามี การแข่งขันการแข่งขันสูงแล้วกันอะไรเงี้ยครับผมอืมคิดว่าเราต้องแบบว่าเราต้องเก่งจริงๆถึงจะแบบว่า ทำงานต่อไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ยครับผม
ของผมนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าคือผมรู้สึกว่ามันไกลตัวผมมากจากตอนเด็กๆเพราะว่าผมไม่เคยคิดเลยว่าแบบเออเราจะมาทำงานตรงนี้ครับคือคือต้องบอกที่อย่างที่บอกครับคือมันด้วยเป็นคนขี้อายครับรู้รู้สึกว่าอยู่ตรงเนี้ยรู้สึกว่า อ่ามีความสุขแล้วกันถ้าเป็นตอนนี้ใช่มีความสุขแล้วก็แล้วก็แต่ผมมาคิดไว้ว่า ถ้าเข้ามาทำงานตรงเนี้ยคิดว่าน่าจะสนุกเพราะว่าเจอคนเยอะใช่ครับแล้วก็แบบคือวงการมันก็แบบเกี่ยวกับศิลปะมีทั้งร้องเต้นร้องเล่นเล่นละครใช่ไหมครับที่อย่างอย่างที่หลายๆหลายๆคนรู้กันรู้สึกว่าเออเข้ามาก็สนุกดีครับตอนนี้ก็ก็รู้สึกมีความสุขไม่ได้ไม่ได้แบบว่าฝืนทำหรือว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้เราสนุกกับมันมากๆครับ
พอเข้ามาเราได้เจอแฟนคลับเราได้เจอคนทำงานร่วมกันเราได้เจอเพื่อนอะไรเงี้ยพอเวลาขึ้นไปยืนบนเวทีแล้วได้แบบพูดคุยกับแฟนคลับหรือว่ามีแฟนคลับที่คอยแบบส่งกำลังใจให้เราคอยแบบพูดคุยกับเราก็รู้สึกดีดีใจที่แบบว่าเออเขาเขาคอย
อืม support เราเนาะ
สนับสนุนเราอะไรเงี้ยครับผมก็แบบเออก็อยากจะส่งส่งความสุขกลับไปให้พวกเขาเช่นกันอะไรเงี้ยครับ
ปกปกติซีรีส์มันจะเป็นจะมีจะมี สิบสอง อี พี ใช่ไหมครับ แต่ว่าด้วยด้วยซีรีส์เรื่องนี้ครับ คือแบบว่ามันมีทั้ง สี่ คู่เนาะแล้วก็แล้วก็พี่ถาตั้งตั้งใจทำให้เป็นหลักๆมี สอง คู่ครับ ใช่ ก็เลยเป็น สิบหก สิบหก อี พี ใช่ครับผมก็ก็เหมือนว่าเราก็ไต่บันไดขึ้นมาอีกอีกขั้นหนึ่งใช่อย่างที่บอกครับ ใช่ครับก็ ก็พอรู้ว่าได้เรื่องนี้ก็ดีใจเนาะแล้วก็เรื่องนี้ก็ได้ทำ อะไรขึ้นอีกเยอะเลยครับ ด้วยการแสดงด้วย อ่าบลาบลาบลาเยอะหมดแต่ว่ายังพูดไม่ได้อ่าใช่ครับก็รู้สึกรู้สึกว่าเออดีใจที่แบบผู้ใหญ่ให้โอกาสเราครับ
ตัวละครคิวเป็นตัวละครที่เท่เป็นรุ่นเป็นรุ่นพี่ที่แบบว่า มีความ มีความเป็นศิลปินเป็นมีความติดในตัวเองสูงชอบวาดรูปชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงผมคิดว่าผมไม่ผมคิดว่าผมอะ ไม่ค่อย ไม่ได้แบบว่าเท่หรือแบบว่าคูลขนาดนั้นผมเป็นคนแบบว่าเป็นตัวเองอยากทำอะไรผมก็ทำแล้วก็แบบว่าเรื่อยๆอะเรื่อยๆอะครับผมอ่า
ผมรับบทเป็นเต้ยครับผมเต้ยก็จะเป็นน้องน้อยสุดในกลุ่มครับคือส่วนใหญ่ในเรื่องเขาจะอยู่ปีสองกันเต้ยก็จะอยู่ปีหนึ่งใช่แล้วก็จะเป็นเด็กที่อ่าสดใสครับมองโลกในแง่บวก แล้วก็มีความแบบ alert ตลอดเวลามีความซนนะครับใช่ก็ อ่า มีความต่างกับผมอยู่ ยากครับยากเต้ยเป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่ายากเพราะว่า ด้วยความที่ อ่าเป็นเด็กที่สดใสมากๆใช่ไหมครับแล้วก็มีความน่ารักเนาะผมรู้สึกว่ามันหาตรงกลางยากมากนะคือเหมือนว่ามันจะใกล้ตัวนะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันไกลตัวเนาะความจริงมันไกลตัวแบบว่าคือเวลาผมเล่นเป็นเต้ยอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่ใช่ตัวเองเลยผมต้องแบบเป็นอีกคนนึงไปเลยครับเต้ยรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ยากมากแล้วก็ใช้ energy เยอะมากครับ ผมรู้สึกว่าเป็นแอบชอบกันแล้วกัน ใช่ครับ คือ คือถ้าจากเส้นเรื่องของตัวละครคิวเตอร์แล้วกัน คือ เขาเคยเจอกันมาก่อนนะในตอนมัธยม ตอนนั้นเนี่ยเต้ยก็ยังค้นหาความฝันอยู่ว่าเอยตัวเองอ่ะอยู่ในช่วงม หก นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอยากเรียนอะไร ใช่คือที่บ้านเนี่ยก็อยากให้อยากให้เรียนหมอ แต่ว่าเต้ยอะความจริงไม่ชอบ แต่ว่าก็ทำไปเพราะว่าเออที่บ้านอยากให้เรียน แต่คราวนี้เนี่ยมันมีวันหนึ่งเรานั่งอยู่แล้วเนี่ยพี่คิวเขาเดินผ่านมา มีเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้รู้จักกัน แต่ว่าเป็นการรู้จักกันแบบที่คุยผ่าน Post-it นะครับผมไม่รู้ว่า คนที่ไม่ไม่รู้ว่าคนหลัง
ไม่รู้หน้าไม่รู้
Post-it คือใครครับ
อืมรักกันแบบ เอ็นดูแล้วกันอืมในเมื่อเขาเพราะว่าเขาเป็นน้องรหัสเขาอายุน้อยกว่าเลยครับแล้วก็แบบว่าเอ็นดูเขาอยากจะแนะนำเขาอยากจะคอยแบบว่าคอยบอกคอยแนะนำเขาอะไรเงี้ยครับผม ใช่เพราะว่าสำหรับในสายตาคิวเตอร์ก็คือ เด็กที่แบบว่าเป็นเด็กที่สดใสคนหนึงเป็นเด็กที่แบบว่ามีความสว่างออกมาจากตัวเองมีความแบบ positive อะไรเงี้ยครับเป็นเด็กที่แบบว่าเออมีพลังบวกอะไรเงี้ยก็ เหมือน พอได้อยู่กับเต้ยก็รู้สึกว่าเออเรามีความสุขและ happy ที่ได้แบบอยู่กับเขาเลยครับคิดว่าคิดว่าทุกคนน่าจะ enjoy พอดูแล้วก็ จะกลับไปคิดถึง เรื่องราวของตัวเอง เมื่อตอนนั้นอะไรเงี้ยครับ คิดว่าทุกคนต้องมีความสุข happy ติดตามชมซีรีส์ We Are คือเรารักกันทุกวันพุธเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
ครับผมและสามารถดูออนไลน์ได้เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับผมทางแอป iQIYI และบนเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นนะครับผมฝากด้วยนะครับ